เรื่องนี้ก็หลอนมากเพราะชาวบ้านเขาได้ยินเสียงช่วยด้วย
หือ
เกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ชายคนนี้ถึงร้องเสียงแบบนี้
อ๋อ
ไปไล่เรียงกันดูนะคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเราจะเห็นผู้ชายที่ยืนชี้อยู่นะคะคนนี้
อืม
ชื่อว่าคุณลุงธวัชชัยวังชัยอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
เจ้าของที่ดินเนี้ยซึ่งมีพื้นที่ติดกับคลองส่งน้ำลุงคนนี้แกเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่ผ่านมาน้ำในคลองเนี่ยมันแห้งเนาะมันลดระดับลงวันแรกๆที่ลดลงเนี่ยก็ดูธรรมดาไม่ได้ดูแปลกอะไรพอวันที่สองวันที่สามลุงแกมาเนี่ยเริ่มสังเกตเห็นว่าเฮ้ย มันมีท่อนไม้เนี่ยโผล่ขึ้นมานะก็เลยแอบเดินไปดูใกล้ๆสิ
อืม ครับ
ดูแล้วพินิจพิเคราะห์พิจารณาเฮ้ย
อ๋อ
นี่มันต้นตะเคียน
ตกใจหมดเลย
แกก็ตกใจเหมือนกัน
เออ
คุณผู้ชมพอชาวบ้านรู้ชาวบ้านก็ตกใจเหมือนกันก็เลยเดินทางมาดูกันมาดูไม่เท่าไหร่
อืม
แต่ที่แปลกก็คือใครไปใครมาเนี่ยพอกลับบ้านไปก็จะฝันคล้ายๆกัน
เออ
ฝันเหมือนเหมือนกันว่ามีผู้หญิงผมยาวชุดขาวยืนยิ้มให้ ส่วนผู้ชายที่ร้องไห้ที่เราเห็นตั้งแต่แรกเนี่ยค่ะคือร่างทรง
อ๋อ
เดินมาดูต้นตะเคียนเดินทางมาเลยพอมาถึงปุ๊บก็นั่งร้องไห้แบบที่เราได้ยินกัน
ครับ อืม
เหมือนมีอะไรบางอย่างเข้าสิงแล้วก็บอกกับชาวบ้านแบบนี้
ว่า
ช่วยด้วย
หือ
ช่วยเอาแม่ตะเคียนขึ้นไปบนฝั่งหน่อย
โอ
พูด๊แบบนี้เลยโอ้โหพูดแล้วขนลุกซู่ไปหมดเลยค่ะ
ย อะ แหม่เป็นเรื่องที่เป็นประจำอะเนาะ
โอ้ อืม
เวลาเจอต้นตะคงต้นตะเคียนก็จะมีความเชื่อในลักษณะแบบนี้
ใช่ ใช่แล้ว
อะ อีก